ยาหน่อยตัวแพงก็มาว่าจะได้ตัวคูน้อยโอ้โหขอหน่อยขอเถอะวายมาเต็มจอขนาดนี้9,600ว้าวกำไรมาแล้วนะเจ้าคะกำไรมาแล้วนะเจ้าคะานานนี้จัดไม้แพงไม่เข้านะพอจัดไม้5,000เข้าเฉยเออเป็นอย่างนี้นี่เองซูปเปอร์ไม่กัวินแตกหมื่นนะทุกคน ฮัลโหลครับสวัสดีมิรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะก็สำหรับนี้แอดมาในนะเกมเวอเปอร์เกลนนะทุกคนนะก็เป็นเกมในค่ายพนะีีเนาะวันนี้พวกทุนมา8,500นะทุแคนนะค่อนะนข้างเยอะเหมือนกันแต่วันนี้แอดขอเบ็ดก่อนนะคะปั่นเองก่อนนะจ๊ะเบ็ดที่100จา้ามาดูเ็เปน็นหดอกเต็มไม้สแคตเตอร์รงสองแล้วไม่มีเลยเจ้าค่ะ ปาบเข้าให้คิวลงช่องสามนี้ไวแทนว่ะโอเคอยู่โอเคอยู่ก็สงัะคิโรนี้นะคะจะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำไม่ทำตามเพราะชมนี้ต่ำกว่า18ปปีกว่าในการจากผู้ใหญ่นะจ๊ะโหวไวมาแต่ไม่มีตัวไหลว่ะกวาซือ้อเลยกันไม้เจ็ดห้านะไม้เจ็ดกันห้าคนมาลุนสเคเตอร์ลงกี่ตัว วา้าพออีกตัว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 ,ออตวลูกโอ้ได้สี่ตัวเล่นตัวคูณกันทุกคนวา้าสวยนะสวยนะสปินได้หกนะคูณหนึ่งสวยอยู่นะสวยอยู่หมายี้ข่ะแอดว่าต้องมีคอมเมนต์บอกแน่ว่าแอดเล่นช่วงไหนนะทคน น,นี้เป็นเวลาประมาณ23นาฬิกานะ5ทุ่มนะทุกคน5ทุ่มตรงๆเลยแอดจะไปลงช่วงไหนก็รอดูนะแต่กิลินแอดขอจัดดึกๆหน่อยนะนอนไม่หลับอ่ะหิวตังอะไม่รู้นะว่าเขาจะหิวเราหรือเราจะหิวเขานะเออมาฟาดปื้มไม่ไรตัว325อีก5ไม้ทุกคน ไล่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 น่อย้ที่เก้าเองเด้อรุมเจ็น้านะไม่ใช่750เร้อ,อิเริ่มหลร้อนแล้วนะเริ่มหดร้อนแล้วนะมา1 0 0่พอีก5500้าทุกคนบอกเลยเคมาสวยจัดไปดี1,700จ สองไม้มาครึ่งทุนแล้วตอนนี้ครึ่งทุนแล้วไม่มีอะไรเลยเจ้าค่ะไม้สุดท้ายโอ้โหได้มาอีกหนึ่งฟรีขอบคุณค่ะภาบเคเ้าให้เ0 0ร้อ,รอไม่มีไหลเลยไม่ได้ทุนนะไม้นี้นะ ทุนไป2,300นะโอขาดเยอะเหมือนกันขอจัดไม้ละ5,000กว่าบาทเลยติดๆเลยนะคะจัดไม้สองนะมาไม้ละ5 000, ้5 0สองหสิอ้สี่ตัวอีกแล้วทุกคนให,ให้ต่อมีตัวคูณมาหนึ่งโอ้ได้สปินน้อยกว่าเดิมอีกเป็นไงเนะไม้ห้าพันเนได้สปินน้อยกว่าครั้งที่แล้วอีก ไปหนึ่งไม้อีกแล้วขับมาไหลยาวๆหน่อยตัวแพงก็มาว่าจะได้ดตัวคุณน,น้อยโอ้โหขอหน่อยขอเถอะวายมาเต็มจอขนาดนี้9 6 0 0ว้าวกำไรมาแล้วนะเจ้าคะกำไรมาแล้วนะเจ้าคะงานนี้จัดไม้แพงไม่เข้านะพอจัดไม้5,000เข้าเฉย เออเป็นอย่างนี้นี่เองซูปเปอร์ไม่กลวินแตกหมื่นนะทุกคนไม้เดียวจบเลยสวยนะเคมาอีกสวย2009 2 0 0 9ถือว่าโอเลยนะถือว่าโอเลยงานนี้ลุ้นกำไร5ไม้สุดท้ายนะแอดก็นึกว่าจะจัดไม้อ่แพงๆนะไม้แพงๆไม่ได้กไม่ได้ทุนนะทุกคนนะขอจัดไม้นะ5,000ทุนมาเลยนะโอ้ถือว่าดีอยู่ถือว่าดีอยู่เกมพลิกนะแบบนี้อะ เกมพิกนะมาดูสองไม้วายมาแบบนี้แอดชอบ1 0 0พันห้าคิวลงช่องแรกหน่อยโอเคมาเป็นขยงมาไม้สุดท้ายน้องผักมาแพงตัวแพง้วยทุกคนหกพั 6, โอ้ดีนะไม้สุดท้ายผักมาสุปเปอร์เมเกกาวิน6,3พัมมาดูเงนินรางวัลไม้นี้ทุกคนคะ่ะ 2อ0หมืนะ่นเอ็ดะถือว่าได้กำไรมา16,000เลยนะไม้เดียวนะแอซื้อไม้ละ7,000ไม่ได้อ่าทุนนะทุกคนนะแอซื้อไม้ห้าออาพันสองนะกำไรมาหมื่นเลยนะคะทุกคนนะก็มีกำไรมาที่หมื่นสองแปดร้อยนะทุกคนก็ถือว่าปังอยู่เด้อเกมพีคแล้ทุกคนนะวันนี้แอดขอตัวลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ